ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota ตัว Revo นะครับซึ่งเพื่อนๆสมาชิกจะประสบปัญหากันมากนะครับบางท่านก็เข้าใจว่า ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงรถยนต์หรือขั้นตอนในการติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์ก็เพียงแต่เลือกลำโพง ซึ่งมีราคาแพงๆนะครับมาทำการติดตั้งก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดี ตรงกันข้ามครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างต่อคุณภาพเสียง วันนี้ผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงรถโตโยต้าตัว Revo กันนี้นะครับ เรามาดูครับ เรามาดูในส่วนนะครับ ประตูชุดที่2นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูมานะครับ เราก็จะเห็นตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง coax นะครับวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำการแก้ไขนะครับ1นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ลำโพงเดิมนะครับ ซึ่งนะครับที่เพื่อนสมาชิกได้ไปทำการติดตั้งมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่พร้อมกับทำการปรับองศาเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียง แล้วก็ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อเป็นการลดค่าพวก vibration พวกนี้นะครับเป็น noise นะฮะเป็นสัญญาณความถี่หนึ่งที่เราไม่ต้องการนะครับเดี๋ยวเราจะแบน eject ออกไปโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับ เรามาดูในส่วนประตูชุดหน้าก็เช่นกันนะครับ ดูการติดตั้งเห็นไหมครับ เป็นการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับ การติดตั้งรูปแบบเดิมจะติดตั้งในแนวดิ่ง นะครับ เวลาเราปิดประตูครับ องศามันจะเปลี่ยนนะครับ มันก็จะมีนะครับเราเรียกว่าค่า incident ก็คือการตกกระทบ มันก็จะสร้างความถี่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นความถี่ที่เราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่พร้อมกับทำการปรับองศา เพื่อทำการยกระดับเวทีเสียง และนอกจากนั้นครับ เดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับ เพื่อมาทำโครงสร้างให้มีความแข็งแรงนะครับ ลดค่าพวก vibration ลดค่า leak นะครับก็คือการรั่วไหล เดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการแก้ไขเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการแก้ไขตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง coax นะครับในรถโตโยต้าตัว Revo คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูขั้นตอนแล้วครับเทคนิคนะครับอันดับแรกมาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ก่อนนะครับดูงาน damp นะครับเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงนะครับของ calibrate มาการติดตั้งนะครับดูนะครับความยืดหยุ่นดูรอยโค้งรอยเว้าดูการยึดเกาะ นะครับพร้อมกับเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับและนอกจากนั้นครับเรามาดูเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่อันนี้ก็เป็นของเดิม นะครับอันนี้ก็อาจจะล้าหลังไปแล้วครับในการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆแบบนี้นะเห็นไหมครับเรามีการดีไซน์ให้เหมาะสมกับรถโตโยต้าตัว Revo โดยเฉพาะมีการปรับองศา นะครับเดี๋ยวเรามาดูองศากันก่อนนะครับว่าเทคนิคในการ ปรับองศาทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเรามาดูนะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่คือ90นี่คือ90องศาอยู่นี่นะ ครับ นะครับแล้วเราก็ทำการปรับองศาอยู่นะฮะ นะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการยกระดับเวทีเสียงโดยการปรับองศานะครับในรถโตโยต้าตัว Revo คันนี้ครับเรามาดูทางด้านหน้าก็เช่นกันนะครับเห็นไหมครับ เราก็มีการปรับองศาเช่นกันนะครับเห็นไหม นะฮะ นะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการยกระดับเวทีเสียงนะครับแล้วดูนะครับ การสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาเฉพาะรถโตโยต้าตัว Revo โดยเฉพาะและนอกจากนั้นเรายังได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์และดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับลองดูในรถของท่านนะครับยังติดตั้งในรูปแบบเดิมๆแบบนี้ก็จะนะครับล้าหลังไปแล้วนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเรามีการดีไซน์และก็ปรับองศาเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียงนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถโตโยต้าตัว Revo คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและเวทีเสียงดูนะครับ ขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์เรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับอันดับแรกนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเราจะเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเพื่อง่ายต่อการ service วันนี้เราก็ได้เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอยู่ใกล้ๆตัวซองโซล่าตัวนี้นะครับเห็นไหมครับและนอกจากนั้นนะครับเห็นไหมครับเรามีการนะครับนำแผ่นโลหะทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมาทำเป็นเพจรองรับโครงสร้างของตัวชุดแผงฟิวส์นะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกเจาะจงเลือกใช้ฟิวส์นะครับของยี่ห้อฟรีเกตนะครับเรามาดูครับนี่ครับนี่คือโครงสร้างของตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเห็นนะเป็น copper นะครับหน้าตัดใหญ่การลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับและนอกจากนั้นนะครับมาดูมาตรฐานในการวายสายทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ในรถโตโยต้าตัว Revo คันนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิค นะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange มีการปรับองศาเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียง นะครับรวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เห็นเทคนิคไหมครับเรามีการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อให้ตัวโครงสร้างกับเจ้าตัวแผ่น damp มีการยึดเกาะกันได้ดี นะครับและนอกจากนั้นครับใน system นะครับเราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front เข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะฮะก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและเวทีเสียงดูนะครับ
Will you and your friend come around? You and your friend gonna get on down. You and your friend come around. Oh, you and your friend gonna let me down. Yeah, if you talk to one another, I'm a hungry man. Let me know one way or the other.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับ ฟังมีความไพเราะนะครับ เพลิดเพลินกับรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคครับที่ทางทีมงาน OverhronSound และช่วยครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการปรับองศา เพื่อมาทำการยกระดับเวทีเสียงในรถโตโยต้าตัว Revo คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Toyota ตัว Revo นะครับที่ทำการติดตั้งระบบเครื่องเสียงมาอยู่แล้วครับ แต่ยังให้คุณภาพเสียงยังไม่เป็นที่ถูกใจนะครับ แบบเราฟังรู้สึกมันเครียดนะฮะฟังไม่รู้สึกเป็นการผ่อนคลายนะครับ ก็สามารถนำรถมาทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับทำการตรวจเช็คได้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงในรถ Toyota ตัว Revo คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ